นาทีนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักเธอคนนี้นะครับลิซ่าแบ็คพิงค์โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นกระแส ฟีเวอร์เลยนะครับหลังจากปล่อย MV ระลิสาออกมาเนี่ยโอ้โห แต่ก็มีกระแสดราม่าตามมาเยอะพอสมควรนะครับทั้งอะไร background ใน MV ที่มีปราสาทหินพนมรุ้งเนี่ยบางคนบอกตกลงมีกระแสขึ้นมาว่าของกัมพูชาหรือว่าของไทยเรากันแน่ เริ่มมีการแย่งตัวน้องลิซ่าเกิดขึ้นนะครับหลังจากที่แน่นอนว่าเป็นศิลปินแนวหน้าของโลกในเวลานี้เชื้อสายบุรีรัมย์คนไทยเราเนี่ยแหละครับโอ้โหเก่งมากนะครับ กระแสของน้องเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์เลยก็ได้นะครับที่จะมาเป็นความหวังของประเทศไทยและของคนบุรีรัมย์นะครับแน่นอนครับว่าต่อมาเนี่ยน้องเนี่ยมีการไปให้สัมภาษณ์กับพี่วูดดี้นะครับในรายการของพี่วูดดี้นะครับก็สัมภาษณ์กันไปมาบางช่วงบางตอนเนี่ยน้องก็มีการพูดนะครับว่า อยากกลับไปบุรีรัมย์นะครับอยากที่จะไปกินลูกชิ้นยืนกินครับลูกชิ้นยืนกินที่สถานีรถไฟบุรีรัมย์ นี่นะครับน้องลิซ่าพูดแบบนี้เนี่ยเชื่อไหมครับชั่วข้ามคืน ร้านลูกชิ้นยืนกินร้านนั้นเนี่ยโอ้โหคนบุรีรัมย์เนี่ยแห่ไปกินกันนะครับแล้วก็คนจังหวัดอื่นก็แห่ไปอยากจะรู้ว่า อร่อยจริงเหรอเพราะว่าคุณลิซ่าเนี่ยบอกว่าน้ำจิ้มเด็ดมากน้ำจิ้มพริกเผาของร้านนี้เนี่ยคือต้องกินอยากไปยืนกินน้ำจิ้มลูกชิ้นยืนกิน ที่สถานีรถไฟบุรีรัมย์ โอ้โหแฟนคลับ ไปกันเพียบเลยครับ ร้านลูกชิ้นยืนกินเวลาประจวบเหมาะเลยครับอย่างที่ผมบอกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับจังหวัดบุรีรัมย์ไม่รอช้าครับแต่จริงๆอ่ะงานเขาจะจัดอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่ามันถูกเลื่อนไปครับคือเทศกาลลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์ 2021 ในรูปแบบ New Normal ครับนี่นะครับเชื่อว่า ก็น่าจะ ผลิตเม็ดเงินให้กับทางจังหวัดบุรีรัมย์ได้เยอะพอสมควรนะครับก็วันที่ 17 กันยายนที่ผ่านมาก็มีการเปิดงานพิธีเปิดงานกันไปนะครับที่บริเวณสถานีรถไฟบุรีรัมย์นะครับ ในคืองานเทศกาลลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์ 2021 เนี่ยนะครับก็มีทางนางกัญญารัตน์ท่วมไทยสงฆ์ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยมาร่วมเปิดงานนะครับก็ถือว่าเป็นในรูปแบบ New Normal นะครับให้ซื้อกลับไปกินนะครับไม่ใช่ให้ยืนกินนะครับ ชื่องานเป็นการยืนกินก็จริงแต่ว่าเนื่องจากว่าในสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยเขาก็ให้ซื้อกลับไปกินก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัย ขณะเปิดงานก็มีการกล่าวขอบคุณนะครับน้องลิซ่าด้วยนะครับ ว่าที่ทำให้ทางบุรีรัมย์เนี่ยกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งขอบคุณน้องลิซ่านะครับลลิสามโนบาลนะครับที่ นักร้องชื่อที่มีชื่อเสียงระดับโลกเชื้อสายคนบุรีรัมย์ นะครับที่ได้กล่าวถึงลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์ทำให้เป็นที่รู้จักจนเกิดกระแส วิพากษ์วิจารณ์และฟีเวอร์ขึ้นในชั่วข้ามคืนนะครับนี่ส่งผลให้นักท่องเที่ยวและประชาชนชาวไทยรวมไปถึงชาวต่างชาติเนี่ยให้ความสนใจ แห่ซื้อลูกชิ้นไปกินกันอย่างคึกคักนี่นะครับโอ้โหจังหวัดบุรีรัมย์ก็น่าจะเรียกว่าพลิกมากลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหลังจากที่ถูกปิดลงไปในสถานการณ์โควิด -19 นะครับ นี่นะครับต้องบอกว่าปังเปรี้ยงจริงๆสำหรับน้องลิซ่านะครับปล่อย MV ออกมาตัวเดียวนี่โอ้โห อีกยังมีอีกเรื่องมีอีกหลายอย่างนะครับที่สำเพ็งไอชดารัดเกล้าแล้วก็ขายดีเทน้ำเทท่าทั้งที่ตลาดสำเพ็งเนี่ยแทบจะเป็นป่าช้ามาก่อน นี่ครับโอ้โหมันเป็นการกระตุ้นเม็ดเงิน เพราะว่าใน MV ของน้องเนี่ยจะมีการแฝง culture ของทางประเทศไทยไปพอสมควรนะครับถ้าใครได้ดูนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะเดินทางไปนะครับทางการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับมีข่าวสารออกมาประชาสัมพันธ์ให้ได้รับทราบนะครับทางรถไฟเนี่ยจัดนะครับขบวนรถที่จะนำท่านเนี่ยไปสู่สถานีรถไฟบุรีรัมย์รวม7ขบวนครับอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่ต้องการเดินทางเที่ยวชมเทศกาลลูกชิ้นยืนกินที่สถานีรถไฟบุรีรัมย์ระหว่างวันที่ 17 ถึง 23 กันยายน 2564 นะครับ นี่นะครับหากใครสนใจก็ ติดต่อไปได้นะครับที่ทางเพจ ของ PR แฟนเพจ PR การรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับหรือว่าหมายเลขโทรศัพท์ 1690 ตลอด 24 ชั่วโมงนี่นะครับใครสนใจไปกินลูกชิ้นยืนกินแบบคุณลิซ่าแบล็คพิงก์ก็ ไปกันได้ครับที่บุรีรัมย์ประมาณนี้ครับน่าจะมีความคืบหน้าของบุรีรัมย์แล้วก็เรื่องเศรษฐกิจน่าจะ ไปได้สวยนะครับข่าวไว TNews ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ